สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของ horasat ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวก่อนอื่นนะครับฝาก สำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงนะครับเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวเมถุนลัคนาเมถุนกันก่อนจะมีดาวราหูแล้วก็ดาวอาทิตย์มีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวเมถุนลัคนาเมถุนมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวพุธเลขสี่ได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนนะครับราศีภพปุตตะเนาะเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าตรีโกณกับลัคนาถือว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างดีมากๆเลยเพราะดาวพุธเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งของอารมณ์ความรู้สึกนะครับกับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ตัวคุณเองนะครับอยากจะลงทุนอยากจะทำอะไรที่มันเกิดเป็นความคิดนะครับไอเดียการเจริญเติบโตการพัฒนาการต่อยอดมีแนวความคิดใหม่ๆนะครับกับในเรื่องของการรังสรรค์อะไรมากมายเพื่อทำให้เกิดความสำเร็จในสิ่งต่างๆที่ดีขึ้นอยากจะมีเป้าหมายนะครับอยากจะมีการริเริ่มมีการสร้างสรรค์มีการแบบเหมือนมีจินตนาการความคิดสิ่งต่างๆที่อยากจะเติบโตอยากจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับอยากทำการค้าการลงทุนสิ่งต่างๆอะไรแบบนี้มากขึ้นนั่นเองเนาะดังนั้นชาวเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ยมีโอกาสดีๆที่จะทำให้เราสามารถที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะครับมีแนวความคิดมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่อยากจะรังสรรค์อยากจะทำอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะให้มันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นดีขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะครับ แต่ในช่วงของเดือนนี้ชาวเมถุนอาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยเพราะดาวพุธนั้นร่วมกลุ่มกับดาวอังคารอยู่ในราศีภพปุตตะนะครับหมายความว่าชาวเมถุนอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดใจเล็กน้อยอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับว่าคิดหรือทำอะไรอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความคาดหวังระมัดระวังในเรื่องของปากเสียงทะเลาะกันบ้างนะครับหรือไม่เข้าใจกันบ้างในเรื่องบุตรบริวารนะครับหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่าอะไรแบบนี้อาจจะมีประเด็นบ้างให้เราต้องถกต้องเถียงกันหรือความอึดอัดใจบ้างให้เราต้องพยายาม ปล่อยวางแล้วก็อย่าไปเครียดไปจริงจังหรือคาดหวังจนเกินไปนะครับมันอาจจะทำให้เรากับ บริวารนั้นมีปัญหากันเกิดขึ้นได้อันนี้ต้องพยายาม ดูแล แบบห่างๆแบบห่วงๆจะดีกว่านะครับแล้วพยายามอย่าติดต่อสื่อสารสัมพันธ์กันมากจนเกินไปเพื่อจะได้ลดประเด็นกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่อาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้ในอนาคตข้างหน้านั่นเองนะครับแล้วก็ลดความคาดหวังลงไปบ้างมันอาจจะทำให้เรารู้สึกแบบผ่อนคลายสบายตัวมากกว่าแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะว่าค่อนข้างดูเราจะเอ่อใส่ใจนะครับกับในเรื่องของสิ่งต่างๆโฟกัสเรื่องแบบนี้มากขึ้นมันเลยทำให้เราค่อนข้าง sensitive ง่ายโดยเฉพาะมีดาวเกตสุริยาตเนี่ยโคจรทับลัคของชาวเมถุนลัคนาเมถุนมันยิ่งทำให้เรามีความรู้สึกว้าวุ่นใจนะครับวิตกกังวลเครียดหรือมีอะไรให้เราอาจจะต้องพยายามเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ปล่อยวางนะอย่าไปยึดติดอยู่กับอะไรจนเกินไปดาวเกตสุริยาตเนี่ยเป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัยนะครับมันก็ดีในลักษณะของการที่เราจะแคล้วคลาดจากภัยพยานอันตรายไม่มีใครทำอะไรกับตัวคุณได้นะอุบัติเหตุเพศภัยก็รอดพ้นดีแต่มันจะทำให้เราเซนซิทีฟมันจะทำให้เราค่อนข้างดูเหมือนกับว่า วิตกกังวลอะไรแบบเนี้ยมากเกินไปก็พยายาม healing ตัวเองมากๆนิดนึงนะครับเพื่อให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องการเงินกันต่อการเงินเนี่ยบอกเลยนะครับว่าชาวเมถุนเนี่ยจะมีการเงินเข้ามาถึงตัวเราเองนะครับการเงินค่อนข้างโอเคค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับก็จะทำให้การเงินค่อนข้างดูสะพัดมากๆกับในเรื่องของการเงินการเงินอาจจะมีกระแสเงินสดเข้ามาแบบไม่ขาดมือนะครับสามารถหมุนเงินได้สามารถที่จะหาเงินได้สามารถที่จะมีการเงินนั้นประสบความสำเร็จดีมีการเงินเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำที่ดีขึ้นนะครับมีการติดต่อมีการ ค้าการลงทุนต่างๆก็ประสบความสำเร็จดีมีดาวศุกร์เนี่ยนะครับโคจรเป็น เขาเรียกว่าเป็นประทุมเกณฑ์นะครับดาวศุกร์เป็นประทุมเกณฑ์ภพที่สามนะครับได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากบุคคลอื่นนะครับเป็นที่รักใคร่ของคนในทั่วไปเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนพ้องบริวารนะครับได้รับการ support การช่วยเหลือการสนับสนุนที่ดีจากวงสังคมวงศาคณาญาติจากผู้หลักผู้ใหญ่จากเพื่อนพ้องที่ดีขึ้นนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะเหมือนทำอะไรก็มีคนใส่ใจมีคนแบบดู ดูแล้วเหมือนเราค่อนข้างแบบ อาจจะเพราะเรา friendly ด้วยมั้งนะครับช่วงเนี้ยชาวเมถุนจะ friendly กับคนอื่นง่ายก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่ามีเสน่ห์เมตตาไงพยายามเปิดรับเปิดกว้างนะครับแล้วก็พยายามที่จะต้องเข้าหาบุคคลอื่นมากๆหน่อยนะครับแต่ก็ต้องแบบ มีแบบคำว่ามากๆไม่ได้แปลว่าต้องต้องไม่รักษาระยะห่างมีระยะห่างบ้างแต่ว่ายังไงเราก็ต้องติดต่อก็ต้องสื่อสารกับบุคคลอื่นให้มากแล้วเราจะมีโอกาสดีๆเข้ามากับชีวิตมากขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะครับก็ยังมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ยังประสบความสำเร็จดีมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ในช่วงของเดือนนี้ชาวเมถุนลัคนาเมถุนมีโอกาสที่จะเดินทางค่อนข้างบ่อยนิดนึงเนาะสาชะเนี่ยนะครับไปอยู่ในเรือนพันธุ สหชาพันธุคือการเดินทางการติดต่อการสื่อสารกับเพื่อนพ้องญาติพี่น้องญาติ ผู้ใหญ่อะไรแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะนิดนึงไปมาหาสู่กันอะไรแบบเนี้ยครับแล้วก็เดินทางไม่อยู่กับที่มีการติดต่อมีการสื่อสารกันค่อนข้างเยอะนิดนึงกับวงศาคณาญาตินะครับสำหรับชาวเมถุนเนี่ยก็โอเคก็ถือว่าไปในทิศทางที่มีการติดต่อสื่อสารสัมพันธ์กันนะครับแบบนี้เป็นต้นมันก็ทำให้ชาวเมถุนและก็ลัคนาเมถุนนะครับเดินทางไม่อยู่กับที่ค่อนข้างบ่อยนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ เมื่อกี้ต่อไปการงานนะครับอิทธิพลการงานนะครับของชาวเมถุนคือราศี มีนนะครับครองด้วยดาวพฤหัสบดีเลขห้าได้โคจรไปอยู่ในราศีเมษเป็นตำแหน่งราชาโชคร่วมกลุ่มกับดาวราหูในช่วงประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นะครับตุลาคมหลังจากนั้นดาวราหูจะเลื่อนออกไปที่ราศีมีนเป็นภพเรือนกัมมะเดี๋ยวเอาช่วงแรกก่อนช่วงแรกเนี่ยนะครับการงานอาจจะยังมีอะไรให้เราต้องสะสางต้องเคลียร์ต้อง เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ดาวพฤหัสบดีคือดาวการงานของคุณร่วมกับดาวราหูเป็นภพสุภะมันมีโอกาสเติบโตมีโอกาสพัฒนาก็จริงแต่เราต้องเป็นการพลิกแพลงสถานการณ์หรืออาจจะต้องพยายามปรับต้องพยายามเคลียร์บางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เราไปสู่สิ่งที่ดีกว่าประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นแบบเนี้ยเป็นต้นนะครับเพราะว่าอิทธิพลของพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เนี่ยยังโคจรกุมกันในช่วง สิบห้าถึงสิบเจ็ด ตุลาคมหลังจากนั้นดาวราหูจะเลื่อนโคจรออกไปที่ภพกัมมะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ ราหูมาจากภพเรือนสุภะสุภะเข้าเรือนกัมมะก็ยังดีนะครับแต่ราหูกลางฟ้าเนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังเล็กน้อยนะครับอาจจะมี ปัญหาเข้ามาให้เราต้องจัดการต้องแก้ไขบ้างแต่โดยภาพรวมแล้วจัดการแก้ไขแต่ประสบความสำเร็จนะเพราะว่าดาวราหูมาจากภพเรือนสุภะแปลว่าการเติบโตการพัฒนามันแปลว่าชาวเมถุนลัคนาเมถุนจะมีโชคมีลาภเรื่องการงานมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงไป แล้วทำให้เกิดความสำเร็จนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนส่งเสริมเพราะดาวการงานได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับอยู่ในเรือนลาภะด้วยได้ตำแหน่งสิงหเกณฑ์สามตำแหน่งไปเลยเต็มๆจุกๆนะครับแล้วดาวราหูก็ไม่อยู่แล้วมันทำให้ชาวเมถุนลัคนาเมถุนมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงมีการเติบโตมีการพัฒนามีในลักษณะของการที่ได้อา อาจจะได้ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือเป็นเจ้านายคนใหม่โดยเฉพาะเป็นต่างชาตินะครับจะค่อนข้างดีหน่อยแต่ถ้าไม่ใช่ต่างชาติก็โอเคก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผังในองค์กรใหม่ๆหรือมีการปรับมีการโยกย้ายนะครับเพราะว่าดาวราหูเนี่ยไปอยู่ในเรือนการงานมันก็เลยทำให้เรามีการเติบโตการพัฒนาที่ดีขึ้นแปลว่าเราจะมี สิ่งดีๆเข้ามากับในเรื่องของการงานติดต่อสื่อสารอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จดีนะครับแล้วก็มีลาภมีผลอาจจะได้ปรับฐานเงินเดือนนะครับหรือได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของตำแหน่งชื่อเสียงแล้วก็เกียรติยศนะครับการโปรโมทนะในเรื่องการงานดีหลายๆส่วนเลยนะบอกเลยว่าดีหลายๆส่วนแล้วก็ประสบความสำเร็จในหลายๆส่วนเช่นกันนะครับสำหรับชาวเมถุนลัคนาเมถุนก็เต็มตัวรับมือเลยนะครับว่ากำลังจะมีแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงและก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับนะก็ถือว่ายินดีกับชาวเมถุนแล้วก็ลัคนาเมถุนด้วยเช่นกันนะครับบางคนอาจจะได้ปรับฐานเงินเดือนหรือปรับตำแหน่งเลื่อนขั้นหรือว่าโปรโมทได้แบบนี้เป็นต้นนะครับ นี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้าง อิทธิพลความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวเมถุนเนี่ยบอกเลยว่าก็ถือว่ากำลังจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีงามมากๆเพราะว่าดาวคู่ครองของชาวเมถุนคือราศีมีนอ่ะไม่ใช่ราศีธนูนะครับไปอยู่ในราศี เมษใช่ไหมครับเป็นตำแหน่งราชาโชคพอดาวราหูออกไปในช่วงสิบเจ็ด ตุลาคม ดาวคู่ครองคนรักของคุณจะอยู่โดดโดดเด่นเด่นอยู่ในภพเรือนลาภะและเป็นตำแหน่งสิงหาเกณฑ์และเป็นตำแหน่งราชาโชคใครที่โสดจะได้คนที่แบบรูปร่างหน้าตาดีมากนะครับนะค่อนข้างดูดีมากมีออร่าแล้วก็มีในเรื่องของความเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีนะครับมีฐานะมีความ มั่งคั่งนะครับที่อาจจะมาชอบมาจีบคุณก็ได้เช่นกันนะครับประมาณนี้ได้เช่นกันสำหรับใครที่โสดเนาะแต่ใครที่ไม่โสดก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าความรักความสัมพันธ์จะลงตัวดีขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้คอมมิตเมนต์มีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของงานแต่งงานงานมั่นหมายที่ดีมากๆความรักจะลงตัวแต่ต้องหลังสิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับก็ค่อยๆพูดค่อยๆจาเนาะเพราะว่าดาวประจำตัวร่วมกลุ่มกับดาวอังคารแล้วเล็งไปที่ดาวพฤหัสบดีก็อาจจะต้องค่อยๆพูดค่อยๆจากันไปนิดนึงเนาะไม่ใช่แบบว่าดวงดีปุ๊บแล้วพรุ่งนี้เราตื่นมาแล้วเราจะไปพูดไปอะไรกับเขาแล้วทุกอย่างมันจะดีมันไม่ใช่นะครับหมายความว่า ช่วงหลังสิบเจ็ดตุลาเป็นต้นไปเนี่ยเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปความรักความสัมพันธ์จะลงตัวได้จะค่อยๆปลดล็อกจะค่อยๆดีขึ้นจะค่อยๆแบบคุยกันได้แนวโน้มทิศทางที่ดีลงตัวกันได้มากขึ้นหลังจากอดีตเนี่ยพฤหัสบดีกับดาวราหูเนี่ยกุมกันมาประมาณปี ประมาณเกือบปีหรือปีเนี่ยจำไม่ได้นะครับมันมีปัญหามันมีประเด็นมันเคลียร์กันไม่จบมันเคลียร์กันไม่ลงแต่ทีนี้แหละหลังสิบเจ็ดตุลามันเริ่มปรับได้เคลียร์ได้เริ่มจูนกันดีมันเริ่มมีโอกาสมีแนวโน้มของความสดใสมากขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้นแต่ก็ไม่ควรไปเร่งรัดหรือไปรีบหรือไป แบบพูดเจรจาติดต่ออะไรแบบมากมายจนเกินไปก็ต้องพยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปความรักความสัมพันธ์มันโอเคมันดีมันลงตัวได้ก็ ก็ถือว่าโอเคแล้วถูกไหมครับก็ถือว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นประสบความสำเร็จความรักลงตัวมากขึ้นสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ